สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พริกไทยดำ Studio แน่นอนช่วงเวลาเหมาะเจาะพอดิบพอดี นานๆจะเกิดขึ้นทีปีละหนจำได้หรือเปล่าในตอนวัยเด็ก ถ้าเวลาพูดอะไร หรือว่าทำอะไรพร้อมกันกับเพื่อน โอ้โห จะหัวเราะขำก้ากกันไม่หยุด เอาอะไรมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่อ่ะ ซึ่งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เหมาะเจาะพอดิบพอดี ดูกี่ทีกี่ทีก็หัวเราะชอบใจ โดยก่อนจะไปรับชม ผมฝากทุกคนกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยเด้อ ผมไม่ได้ลงคลิปนานๆกระตุ้นยอดไลค์ให้ผมหน่อย สัญญาต่อไปจะไม่หายไปแล้ว เมื่อชายคนหนึ่งหยิบโดรนที่บ้านมาถ่ายแกะป่าที่กำลังวิ่งเป็นฝูงอย่างไว แต่ว่าทันใดนั้นเอง แกะตัวหนึ่งมันตกใจ กระโดดสปริงตัวขึ้นฟ้าอย่างสูงเลย โอ้โห ขาหลังดีใส่โดรนดังโป่ง เสียหลักหงายคว่ำไม่มีชิ้นดี ในระหว่างปล่อยกระสวยอวกาศไปสู่นอกโลก ผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างเจมส์เบิร์กได้ทำช็อตที่น่าทึ่งครั้งยิ่งใหญ่ ที่หลายปีจะมีโอกาสเพียงครั้งเดียว จะน่าทึ่งขนาดไหนไปดู รับรองหลายคนต้องร้องอู้หูชัวร์ๆจังหวะซิทคอมมาก มันมีความเป็นไปได้โคตรจะน้อยของความเสี่ยงที่คนสองคนจะเดินเข้ามาชนกันปั๊มในทิศทางตรงกันข้าม งานนี้นะครับใครหัวแข็งก็โชคดีไป สลบสลายเดินไม่ตรงกันเลยทีเดียว คุณอาจใช้เงินหลายพันดอลลาร์เพื่อให้ได้ผลงานชิ้นเอกนี้มา ก็คือว่าชายคนนี้นะครับไปเที่ยวผับถือแก้วแอลกอฮอล์แสงไฟสาดส่องไปมา ไอ้ยามาจบที่ปลายแก้ว ในทางสถิติ นึกว่าแสงดาบ Star Wars จ้าลามโดดเด่นสุดในงาน ระหว่างเกมการแข่งขันบาสเกตบอล สังเกตนักบาสเบอร์ยี่สิบสามให้ดีๆ ที่ใส่เสื้อสีเทาอะครับ ก่อนจะวิ่งเข้าไปเพื่อชูตลูกลงห่วง เขาส่งลูกไปอีกฝั่งผสมผสานกับความโชคดี ลูกนะครับมันลอดขาเพื่อนร่วมทีมพอดิบพอดีเลย โอ้โห ไปรับและชูตยังสวยอะจังหวะแบบนี้โคตรจะหายาก แต่ว่าพี่แกเซียนก็เซียนจริงแหละ แต่ถ้าจังหวะละโชคไม่ได้ก็ไม่ได้อะ
And it goes through Thompson's legs. Look at that. It goes through Thompson's legs. Wow. I like this one.
ชายคนนี้มายืนรอหน้าประตู ในระหว่างกดกิ่งของใส่นกมันตกใจ มันเลยอึใส่หัวชายคนนี้ดังเปี้ยะ จังหวะนี้ชายคนนี้ยืนงงเล็กน้อย ก่อนเงยหน้าไปดูอู้หูตูดเบลอ ดังกับคำโบราณที่ว่าไว้ว่านกอึใส่เป็นสัญญาณแห่งความโชคดี ตอนนี้ขอเข้าบ้านไปล้างก่อนได้ไหม
Percy Shackleman.
สาวนักประกาศข่าวยกระดับตัวเอง ให้เธอดูเซียนและโปรที่สุด แต่ว่าความจริงไม่ใช่เด้อ เพียงแต่มันบังเอิญน่ะ จังหวะที่เธอแบมือดันออกไป รถในจอดันเลี้ยวเข้าห้างพอดี นาทีนี้นึกว่าเธอเสกได้ หรือว่าเธอมีเวทมนต์สะกดจิต ความกดดันที่อัดอั้นต้องถูกปลดปล่อย นักฟุตบอลรับลูกไว้บนคอ เป็นท่วงท่าที่ต้องโกงตูดอ่ะ ในจังหวะนี้คนที่ดูแลสนาม ได้เปิดก๊อกน้ำสปริงเกอร์พอดี แถมมุมกล้องก็พอดีพอดีอีก กลายเป็นความฮาไปเลย เจ้าของน้องหมากำลังหาคอนเทนต์ โดยการซุ่มกล้องแอบถ่ายเอาไว้ ไม่รู้น้องหมาจิตใจทำด้วยอะไร เดินมาถึงยกขาใส่น้ำกระชอก ถังข้าวสารอยู่ไหนไปแช่ด่วน ในคลิปนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นเป็นนักการเมืองที่พูดออกไมค์ใกล้รถไฟเรียกได้ว่าใกล้แบบประชิดเลยสังเกตจังหวะที่รถไฟมาเฉี่ยวป้ายไปเพียงเศษเสี้ยวเซนติเมตรปาติโทเกือบขีดคราวหน้าไปหาสถานที่ให้ดีกว่านี้หน่อยก็ได้ เจ้ารถแบ็คโฮคันนี้กำลังใช้บุ้งกี่พังสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่กว่ามันหลายเท่าเลยคนที่ยืนถ่ายอยู่อีกฝั่งซึ่งมีรางรถไฟกั้นอยู่จู่ๆในจังหวะเดียวกันรถไฟดันวิ่งมาพอดีเป็นช่วงที่มันถล่มซะด้วยโอ้โหจังหวะช็อตเด็ดโคตรพลาดจะมาตัดหน้ากันทำไม หลังจากคว้าชัยชนะอย่างไม่น่าเชื่อชอนแม็กเวย์ก็เดินมาปะมือพอปะเสร็จเท่านั้นแหละโอ้โหมีพลุไฟลุกขึ้นมาอย่างสวยอะถ้าเราสังเกตดีๆคือไฟมันขึ้นมาจังหวะเดียวกันแถวบริเวณมือที่ปะซะด้วยโคตรสวยเลยช็อตนี้ สังเกตนักกีฬาเสื้อขาวเบอร์ สี่สิบสี่ กับเบอร์ ห้าสิบสาม จังหวะทั้งคู่ล้มลงไปพอลุกขึ้นมาโอ้โหสเต็ปเดียวกันคือมันพร้อมกันเป๊ะๆมากอะไม่รู้เตรียมมาหรือเปล่าผมดูแว็บแรกนึกว่าหุ่นยนต์ ไม่มีอะไรที่หยุดอีกาตัวนี้ได้มันบินตามรถไฟมาด้วยความเร็วเพื่อหวังมากินคุกกี้เพียงชิ้นเดียวจังหวะที่คนยื่นออกไปทางหน้าต่างมันก็ค่อยๆโฉบบินเข้ามาใกล้ก่อนใช้ขาอันแม่นยำหยิบมาไอ้หยายังกับส่งน้ำนักกีฬาเลยอีกาไปฝึกจากไหนมาวะเนี่ย น่าจะเป็นคลื่นทะเลที่สวยสุดในโลกจังหวะที่มันโก่งตัวขึ้นไปแสงไฟจากดวงอาทิตย์ก็สาดส่องสีประกายทองอมส้มๆโอ้โหน่าชื่นชมมากๆเลยจะว่าไปก็เหมือนภูเขาไฟปะทุและอุร้อนแรงสวยบาดใจใครดูแล้วชอบนะครับกดไลค์ผมที เมื่อสายเคเบิลด้านบนที่ขึงอยู่มันดันกลายเป็นอุปสรรคในการลำเลียงสินค้าของชายคนนี้แต่ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่ ห้าหกลังที่ร่วงลงไปพิงหัวขึ้นไหล่พอดิบพอดีปลอดภัยหมดแต่ไม่ตกพื้นแต่ถ้าลื่นต่อก็ไม่แน่ สังเกตสาวตัวน้อยที่ยืนเล่นโทรศัพท์อยู่จู่ๆก็มีรถจะมาผ่านประตูพอเปิดแผงกั้นขึ้นเท่านั้นแหละเสื้อคลุมกันหนาวดันเกาะติดประตูพอดีเธอจะขัดขืนก็ไม่ได้ต้องปล่อยมันล่องลอยไปอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวอาจเจ็บตัวพอตอนจบเธอก็ทำหน้างงๆใครก็ได้ช่วยเอามันลงมาทีหน้าหนาวนี้อย่ามายืนใกล้ไม้กั้นเด้อ คุณยายกับคุณป้าสองคนกำลังเดินข้ามทางม้าลายโดยผ่านตึกที่มีรั้วสีแดงๆอ่ะเดินผ่านไปไม่กี่เมตรเองจู่ๆชั้นสองนะครับมันก็ถล่มดังโคมปาติโทถ้ามาช้ากว่านี้ไม่น่ารอดและที่พีคกว่านั้นเลยก็คือนักผจญเพลิงดันขับผ่านมาพอดีอีกเบรกเอี๊ยะทันทีเลยเหตุการณ์นี้พีคในพีคเหมาะเจาะซ้ำเหมาะเจาะซ้อน นักกีฬากำลังแข่งบาสอย่างดุเดือดฝ่ายแดงชูส่งลูกไปให้เพื่อนแต่มันดันมาแรงเกินไปหน่อยไม่ใช่ปัญหาพี่รับได้ไอ้น้องท่าประหลาดแต่สาดเข้าห่วงโอ้โหอย่างเท่อะ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อโดยปกติต้องใช้ไม้เท้าตีหิมะก่อนจะลองสกีแต่ชายคนนี้ไม่ลุงไม่ลองเลื่อนไปฟับโอ้โหหักขาทีโชคดีของพี่แกมากเลยเนี่ยที่รอดผ่านไปได้ไม่ตกหลุมอ่ะถือว่าบุญเก่าของช่วยเอาไว้คนดูก็แอบใจหายใจคว่ำ ระหว่างไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนชายคนนี้นะครับนึกอยากโยนโบลิ่งมันกลิ้งไปยังไม่ถึงไหนเลยฉีกขาดแยกร่างเป็นสองส่วนแต่ว่าในจังหวะเดียวกันมันก็ไปชนล้มหมดเกลี้ยงผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เป็นการถ่ายทอดสดในช่อง Fox Sports กัปตันหัวเสียเพียกับนักเตะระบายอารมณ์โดยการเตะยาแต่ก็มี ซี จี ลูกบอลกลิ้งมาไอ้หยาเข้าท่าไว้ให้ตรงเด๊ะๆจังหวะและตำแหน่งคือพีคมากอะไรจะเนียนตาป่านนั้น สุภาษิตไทยที่เราคุ้นหูกันดีอย่างเช่นประโยคนี้ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่งั้นดิปลาม้าเหวี่ยงเบ็ดทีเดียวได้ปลาสองตัวฟังดูแล้วก็ไม่อยากเชื่อใช่ไหมล่ะปกติเหวี่ยงไปไม่ค่อยได้ปลาเลยส่วนใหญ่กลับบ้านมือเปล่าซะมากกว่าถ้าไม่อยากขายหน้าก็แวะตลาดซื้อมาตัวสองตัวเอากลับบ้านนำมาโชว์ลูกเมียแต่ชายคนนี้เย็นนี้ไม่ต้องซื้อและเหวี่ยงทีเดียวคุ้ม
You're kidding me. It's the first time I've ever done that. That is insane.
เป็นชิงช้าที่มีความท้าทายต่อผู้เล่นหญิงคนนี้หันหลังไปดูท่าไม่ค่อยดีเธอรีบกระโดดวิ่งหนีใหญ่เลยพอผ่านไปเพียงไม่กี่วินาทีก็ได้มีคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้ามาอย่างแรงคุณลองจินตนาการตามดูถ้าหากหญิงคนนี้ไม่ลุกขึ้นหนีนะยังไงก็โดนคลื่นเต็มๆ
Don't know how they got that dog down there. Oh my god. Oh my god.
เมื่อสุนัขตกอยู่ในที่นั่งลำบากท่ามกลางน้ำท่วมอย่างรุนแรงก็ได้มีฮีโร่ปรากฏกายขึ้นมาพยายามอุ้มพาตัวไปยังพื้นที่ปลอดภัยช่วงแรกน้องหมาก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่หรอกออกแนวขัดขืนหน่อยแหละพอหลังจากอุ้มมันขึ้นมาได้พื้นคอนกรีตที่หมาเคยยืนอยู่มันก็ทรุดถล่มลงไปต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โหถ้ามาช้าไปเพียงไม่กี่วิน้องหมานะครับมีหวังตกน้ำแน่เฉียดฉิวจริงๆเรือขนาดใหญ่ซ้ายมือที่มีราคาแพงมันกำลังดริฟต์ตะแคงมาชนท่าเรือพอเรือลากจูงมาเห็นก็ไม่รอช้าเลยพุ่งเข้ามาปาดตูดมาขวางไว้ทักษะกัปตันโอ้โหโคตรจะดีแถมมาได้เหมาะเจาะพอดีพอดีอีกทำไมงั้นนะเรือใหญ่ได้ชนแน่ความเสียหายคงมหาศาลน่าดูแต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรือลากจูงลำแค่นี้จะสามารถหักเหทิศทางของเรือใหญ่ได้ทำไมเสียงใหญ่แปลกๆวะ คุณแม่กำลังพาลูกดูการ์ตูนสังเกตชั้นหนังสือด้านหลังดูจู่ๆมันก็ตกมาเล่มหนึ่งคุณแม่หูผึ่งเกิดได้ยินเอามือไปคว้ามับโอ้โหพอดิบพอดีถ้าคว้าไม่ทันนะเหลี่ยมสันหนังสือคงโดนหัวลูกชายแน่ๆซึ่งความเป็นจริงแล้วเธอสารภาพออกมาว่ามองเงาเห็นผ่านทีวีในช่วงจังหวะจอดำพอดีเลยกระจกดีๆนี่เอง สาวคนนี้เตรียมตัวไปดำน้ำพอขาจุ่มไปโอ้โหหยุดชะงักทันทีเพราะเนื่องจากมีฉลามนะครับว่ายเข้ามาเธอไม่รอช้าเลยโอ้โหกระโดดขึ้นเรือมันโผล่มาแถมอ้าปากอีกเป็นใครจะลงไปว่ายต่อล่ะโชคดีไม่น้อยเลยเนี่ยที่เธอไม่ลงไปแล้วแล้วไปเจอมันน่ะทำไมฉันนั้นนึกภาพไม่ออก
Holy crap.
ในระหว่างออกอากาศสด ตำรวจนะครับไล่ล่าผู้ร้ายที่กำลังมุ่งหน้าไป แอล เอ ผ่านหน้าจอทีวีมาดูของจริงกันบ้าง ไม่อยากเชื่อว่ารถยนต์คันดังกล่าว จะวิ่งผ่านหน้าบ้านเราไป แอบใจหายเหมือนกันนะเนี่ย จังหวะพอดิบพอดี สุดท้ายขับหนีไปก็ไม่รอด วัยรุ่นต่างประเทศชอบโชว์สเต็ปชายเสื้อม่วงกระโดดตีลังกากลับหลัง โดยไม่เหลือบตาไปดูเลยว่ามีคนหรือเปล่า ในจังหวะที่เขานะครับกระโดดเสร็จเรียบร้อย หันกลับไปโอ้โหเฉี่ยวหัวหญิงไปนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ หุ่นรวมถึงเพื่อนนะครับก็ต่างอึ้งนึกภาพไม่ออกถ้าเผลอโดนหญิงคนนั้นไป พนักงานกำลังเตรียมขนมปังเข้าเตาอบ แต่เผลอทำหกตกพื้นไปชิ้นหนึ่ง จังหวะนี้ชายคนนี้ไม่รอช้าเลย โชว์สเต็ปเตะลูกโทษ งัดขึ้นมาฟาดโบ๊ะเข้าถังขยะอย่างสวย ไม่รู้ฟลุกหรือว่าอะไร แต่ดูกี่ทีก็สุดยอดฝีมือ เป็นจังหวะหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้ ที่แมวใช้มือสะกิดนักแข่งร่วง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับพี่น้อง แล้วคนถ่ายกันเนาะถือกล้องพอดี ส่วนแมวก็นั่งดูตั้งใจเต็มที่ซะด้วย ช็อตนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ เป็นการช่วยตำรวจจับโจรที่ดูเก๋ไก๋สุดๆ สังเกตชายที่ใส่หมวกแก๊ปดู พอเห็นโจรเขาไม่ได้วิ่งหนีเด้อ แถมทำท่าทีงึกงักเตรียมช่วย พอโจรมันวิ่งเข้ามาใกล้ ชายคนนี้ใช้ skill ที่ร่ำเรียนมา ถอยส้นเท้าเข้าไปให้โจรสะดุด และมันก็ได้ผลดีซะด้วย โจรนะครับเสียหลักไม่เป็นท่า ใครก็ได้ช่วยมาให้รางวัลชายคนนี้ที พลเมืองดีของสังคม
Get on the ground! Get on the ground! Police, get on the ground! On the ground! Mother... Let's lock those cuffs.
ส่วนใหญ่ต่างประเทศนึกอยากทำอะไรก็ทำ ตีกอล์ฟบนสนามหญ้าหน้าบ้าน แถมเล็งไปยังบ้านตรงข้ามอีก ที่สำคัญดันผ่านถนน ทำตัวเป็นเด็กน้อยไม่รู้เรื่อง จังหวะที่พีคเลยตอนที่พี่แกฟาดไป ความบรรลัยตำรวจนะครับโผล่มาพอดี เสยกระจกเข้ารถตำรวจเต็มที่ ไม่รู้ว่าแตกหรือว่าบี้หรือเปล่า แต่ชายคนนี้นะครับไม่อยู่แล้ว รีบเดินบึ่งเข้าบ้านอย่างไว แต่ถึงยังไงก็ไม่รอด ชายคนนี้กำลังตีลูกเสิร์ฟเขย่าแข้งเขย่าขาเพื่อเพิ่มความมั่นใจ แต่ว่าทุกคนเห็นอะไรไหมอ่ะ ซี จี ตัวหนังสือด้านล่าง แถบสีเหลืองๆอ่ะ ตอนมันฟับหายไปโอ้โหพอดิบพอดี กับจังหวะที่นักแข่งเตะเท้าเลย เป๊ะเวอร์ น้องหมาขนาดใหญ่ตัวหนึ่งกำลังยืนอึ้งเพื่อดื่มน้ำ แต่ว่าขอบนะครับค่อนข้างจะหมิ่นทำให้หน้าทิ่มตกน้ำไปเลย แต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่ จู่ๆมีอาสาตำรวจนายหนึ่ง วิ่งเข้ามาคว้ามับยกตัวขึ้น แต่กว่าจะขึ้นได้ก็ยากเอาเรื่องเด้อเพราะน้องหมาตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่ คนที่วิ่งไปวิ่งมาไม่มีน้ำใจเลย จะแวะช่วยหน่อยก็ไม่ได้ ไม่รู้ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่มีตำรวจชะตากรรมน้องหมาจะเป็นอย่างไร นักบาสเสื้อขาวเบอร์เจ็ดวิ่งอย่างเด็ดแต่เสียหลักไปนิดหนึ่งเหมือนลูกบาสนะครับจะไม่เข้ามือแต่ดีนะตัดผมมาหัวไม่ลื่นลูกบาสไปปื้ดกับหัวรับได้เฉยจังหวะดีๆแบบนี้หาดูยากเด้อส่วนใหญ่พอจะพลาดก็พลาดเลยเสียแต้มไปเลยอ่ะแต่นี่ยังดีดึงเกมกลับมาได้
And then this time, watch this. This is coming off Kevin Durant's head. Looking like the globe.
ท่ามกลางค่ำคืนที่ฝนตกหนักชายคนนี้คึกคักอยากมาตีลังกาโชว์ปาติโถท่าอย่างสวยแถมจังหวะนี้ได้ด้วยเพราะสังเกตท้องฟ้าดูสิมันแลบพอดีกับที่ชายคนนี้ตวาดเท้าขึ้นฟ้าไปเลยเหมาะเจาะจริงๆไม่รู้เบื้องหลังตีลังกาไปกี่รอบแต่พอดูหน้าก็เหมือนหอบอยู่เนี่ยสงสัยกว่าได้คลิปสวยไม่ใช่เรื่องง่าย กระแสน้ำเชี่ยวไหลแหลงท่อนไม้มาทะแยงติดโขดหินแถมมันดิ้นไปดิ้นมาอีกติดตรงกลางถ่วงสมดุลพอดีตีน้ำอย่างกับคนพายเรือถือว่ายากอยู่เนี่ยที่ท่อนไม้จะมาติดแงกคาหินอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ผ่านไปแล้วผ่านไปเลย เป็นการแกล้งระหว่างชายสองคนผลส้มลูกเบลเลอร์พอชายคนโยนไปใส่ลงมือพอดีไม่มีสะเทือนแม้แต่หน่อยเดียวติดหนึบคามืออย่างกับตุ๊กแก น้องๆหลายคนคงเคยทำเล่นมาแล้วโค้กใส่เมนทอสกระแทกพื้นชายคนนี้ซัดมอเตอร์คอร์สสุดจิ๋วกระแทกพื้นลอยละลิ้วขึ้นฟ้าอย่างสูงแต่ว่าสิ่งที่โคตรจะพีคเลยก็คือชายคนนี้สามารถขับรถไปรับได้ด้วยโอ้โหจังหวะอะไรมันจะเหมาะเจาะงดงามขนาดนี้ หญิงสาวเจ้าสเก็ตสุดสวยกระโดดข้ามไม้กวาดเสียหลักนิดหน่อยแต่บังเอิญท่าลงมันได้แก้เขินด้วยการตีลังกาพอดีท่านี้มันเชื่อมต่อกันมันช่างจับซะไม่มี นักบาสเสื้อดำเบอร์ยี่สิบกำลังชุดลงห่วงแต่ว่าลูกไม่ลงเสื้อขาวเบอร์สามสิบสามไม่รอช้าเลยไปคว้ามัฟชุดอย่างไกลใส่เต็มคอโอ้ละหนอดันเข้าเฉยคนทั้งสนามนี่เฮกันใหญ่อะชุดไกลขนาดนี้ยังเข้าอีกพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง กรรมการเดินกลางสนามหัวมันแผบเอ๊ะอะไรแวบๆโผล่ออกมา ซี จี ถ้วยรางวัลตรงกลางจอมันเหมาะเจาะกับหัวกรรมการที่เดินอยู่โอ้โหเงาวิงเข้ากันดีจังเลยโผล่มาขนาดนี้เกรงใจกันหน่อยคนทำ ซี จี เสียภาพพจน์กรรมการหมด ผู้ชายเสื้อลายทางกำลังเลี้ยงบอลอย่างสวยงามแต่ถ้าเกิดไม่ได้นกตัวนี้ไปเกมอาจจะพลิกก็ได้เด้อจังหวะทุ่มบอลลงพื้นนกพิราบขมขื่นโดนแรงกระแทกนกอะไรมาอยู่บนพื้นหญ้าวะเนี่ยแน่นอนนะครับว่าองศาการสะท้อนคืนต้องเปลี่ยนไปแต่ว่าชายคนนี้ก็ยังรับได้อยู่ดีโอกาสพลาดเมื่อกี้นี่มีเยอะเติบถือว่าโชคดีเนี่ยที่นกไม่สลบ
Bounces the ball on the pigeon, and it still comes back to him. And he's off. A little bit of circle.
เมื่อผู้รักษาประตูเปิดเต็มข้อล่อแข้งขวาพี่เสื้อขาวบล็อกมาเตรียมยิงคืนพอเพื่อนอีกคนนะครับยิงไปได้น้องหมามาจากไหนวะเนี่ยดันขวางทางพอดิบพอดีกระแทกใส่ท้องเต็มที่เสียคะแนนไปเลยมาได้จังหวะเหมาะเจาะชิปเป้ง น้ำมาปลาขึ้นคนก็มาล่าชายคนนี้เดินมาพร้อมกับดวงในระหว่างที่เขากำลังหาทำเลอยู่จู่ๆก็ได้มีปลาตัวเบลอกระโดดขึ้นมาจากน้ำอย่างสูงเลยก็ว่าได้แถมเขาที่จับปลาโอ้โหอย่างแม่นชายคนนี้ไม่ต้องเสียแรงหามันกระโดดมาของมันเองสมัยเด็กผมจับปลาบ่อยไม่เคยฟลุกโชคดีแบบนี้บอกตรง ชายคนนี้กำลังเดินมาซื้อเมาส์ gaming เอาไปฝากลูกชายเพราะเป็นวันเกิดตะเลิดข้ามฟุตบาทมาเหมือนจะพังพอเหยียบมั่มไปโอ้โหพังทลายโชคดีนะพี่แกเดินผ่านมาแล้วแต่ดูจากท่าทางยังคงอึ้งอยู่สบายใจได้ผมปลอดภัยดี ระหว่างทางยูเทิร์นกลับบ้านสังเกตรถเก๋งคันสีขาวที่จอดอยู่จู่ๆก็มีไฟลุกพรึบแต่ว่าทันใดนั้นเองอย่างกับรถดับเพลิงรู้อนาคตขับผ่านมาอย่างเหมาะเจาะสุดๆพอดีเลยเปิดหัวฉีดดับไฟถ้าไม่งั้นน่าลามไหม้ทั้งคันน่ะถ้าเราลองสังเกตดูคือมันจะเหมาะเจาะพอดีพอดีอะไรขนาดนั้นเหตุการณ์นี้กันคลิปไวรัลไปเลย พระเอกหนุ่มสามคนกำลังเลี้ยงของเพื่อนซีโยนลังมาให้เตะกระจายอย่างกับบอลไอเราก็นึกว่าจะรับไม่ได้ที่ไหนได้โอ้โหโคตรผิวขนาดกระดาษลังเป็นสี่เหลี่ยมยังเดาะได้เทพขนาดนี้ถ้าหากเป็นลูกบอลนะคงนึกว่าเมสซี่ปลอมตัวมา ยอดนักปั่นสิงเท้าไฟกำลังไหลลงมาด้วยความเร็วแต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นนะสิจู่ๆต้นไม้ขนาดใหญ่เท่าขาก็ได้หักลงมาเกือบโดนชายเสื้อส้มผมไม่ตาบอดสีเด้อคลิปไม่ชัดแบบพอผ่านไปปั๊บหักทันทีเลยถ้ามาช้ากว่านี้นะมีหวังไม่รอดถือว่าบุญเก่ายังเยอะอยู่ เมื่อหน่วยพยาบาลทีมกาชาดต่างประเทศได้ออกเรือมาปฏิบัติหน้าที่จู่ๆก็จะมีสิ่งแปลกปลอมกลางอากาศตกลงมาเป็นประกายไฟบนท้องฟ้าถ้าสายตาไม่ดีนี่ไม่เห็นเลยเนี่ยขนาดตกมากลางวันแสกๆยังเห็นประกายไฟสว่างขนาดนี้ถ้าในช่วงมืดนะโอ้โหสว่างวับวับ วานเบลูก้าผู้แสนรู้ชูหัวขึ้นมาพร้อมกับมือถือ iPhone แน่นอนนะครับว่ากลุ่มสาวทำล่วงวานมันก็ดำลงไปเก็บมาให้น่ารักจับใจหลายๆเลยอะไรจะแสนรู้ปานนั้นวะเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่น่าจับตามากๆเลยอาคารนี้กำลังถูกระเบิดให้พังทลายเจ้าของกล้องก็ตั้งกล้องทิ้งเอาไว้เพื่อจะเก็บเอามาดูเป็นบุญตาแต่ว่าไอ้หยารถทัวร์ดันมาพอดีขับมาจอดบังจอเต็มๆเจ้าของกล้องตั้งใจรอมาเป็นชั่วโมงไงมาโกงกันอย่างนี้แหละครับแน่นอนพอมันถูกระเบิดพังทลายเสร็จรถทัวร์มันขับออกไปเลยจบฉากที่รอมาแสนเนิ่นนาน แก๊งหมีสามตัวยืนคุมถนนแต่จะมีหมีอยู่ตัวหนึ่งที่คนเปิดกระจกมาทักทายด้วยการไฮไฟอย่างวัยรุ่นเออหมีมันก็ทำเป็นด้วยเว้ยเฮ้ยในตอนแรกนึกว่าจะเข้าไปโจมตีที่ไหนได้เป็นมิตรอย่างดีเลยแหละ ผู้รักษาประตูกำลังยิงเต็มข้อแต่ว่าทีมตรงข้ามกลับบล็อกไว้ได้พร้อมกับสวนเข้าประตูโอ้โหเกือบเข้าทุกคนเห็นอะไรไหมตัวดำๆมันวิ่งผ่านมาโดนลูกบอลพอดีนาทีนี้นักเตะนะครับเสียใจวิ่งมาทำไมเหมาะเจาะขนาดนี้เดี๋ยวจับตีก้นซะให้เข็ด สีน้ำเงินโยนบอลมากองหน้าบุกหาจังหวะเหมาะเจาะสับขาหลอกไปทีหนึ่งฝ่ายตรงข้ามดูอึ้งๆงงๆในจังหวะนี้พี่แกไม่รอช้าเลยฟาดเต็มข้อล่อแข้งซ้ายลอดง่ามขาชายไปสามคนประตูรับได้แต่ว่าไม่อยู่ได้คะแนนไปอย่างสวยงามเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โคตรจะน้อยเลยเนี่ยที่ลอดขาไปได้ถึงสามคนน่ะแถมยังเข้าประตูอีกสุดยอดพระเจ้าจอร์จในส่วนคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part ต่อไปเด้อทุกคนนะครับสามารถรับชมคลิปเก่าไว้ทางนี้เลยจิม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  ใครนะครับชอบดูหนัง spoil ซีรีส์เกาหลีจีนตามไปตามช่องนี้ได้เลยรับรองฟินอีหลี